เจ๊ น้องเฟยอยู่ไหน น้องเฟยขา คะ คุยอะไร น้องอยากคุยอะไรคะ ไหนกันลูก ไหน มองอะไรอ่ะ มองทางนี้สิคะหมาม่าอยู่ตรงนี้ไงลูก ฮะ คะ อาจุยอาจุย <laughs> ขี้โม้ โม้หน่อยเร็วสิ จ้าเอ๋ หิวนมไหมคะ เด็กหญิงอะไร หนูชื่ออะไร น้องเฟยขา ฮะ หนูชื่ออะไร เด็กหญิงอุรัสยาค่ะ ไหนคะ ขี้โม้ล่ะ ยิ้มหวานหน่อย ขี้คุยอาขี้คุยอาขี้คุย กินนมยัง กินนมยัง เฮ้ย แอบมองกล้องด้วยอ่ะ มาม่าอยู่ทางนี้ค่ะลูก ดุกดิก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  นี่